อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
นี่เหรอคะ
ใช่นี่คือกระเพาะอาหาร
แล้วนี่ไส้ต้องเอาออกไหม
ความจริงก็ไม่ต้องเอาออกขนาดนั้นนะแต่ว่าใช่แต่เราช่วยจัดมา
วางไว้เหรอ พาดไว้
<laughs> จัดมาได้ดีกว่านี้
อันนี้เหมือนหนูจะพยายามเอามันออกมาเพื่อมันมาทำอาหารเลย
เออ
วางจัดให้มันเรียงเรียง
เอาวางจัดหน่อย เอาเรายังไม่แกะหนังข้างๆออกเลย ไหนเรายังไม่ผ่าเลยนี่ เราไม่ผ่า
ระวังมือนิ้วครูนะ
ปักเลย แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่ง ลองช่วยกันจับดู ไม่ต้องใช้มีดผ่าแล้ว ดึงเลย ดึงหนังเลยแล้วก็ปักเลย กลุ่มนี้เป็นไงอะไรอันนี้ เห็นไหมอันนี้คืออะไรเอ่ย
ใครตอบ ตอบในไมค์เลยใครตอบได้ตอบ
อันนี้คืออะไรรู้ไหม ที่หน้าตาคล้ายๆถุงน้ำดีคือ
ม้าม
ม้ามถูกต้องม้ามทำหน้าที่ในการ อะไร ฆ่า
ฆ่าเชื้อ
เชื้อโรค ฆ่าเชื้อโรคทำลายพวกเม็ดเลือดเก่าๆ
แล้วก็สร้างเม็ดเลือด
ใช่แล้วก็สร้างพวกเม็ดเลือดแดงได้ แล้วก็พวกข้างใน เนี่ยเราจะเห็นว่าเจ้าตัวเนี้ยจะค่อนข้างสกปรกไม่เสร็จผ่าตัวนี้หนังมันออกมาด้วย เนี่ยผ่าหนังตัวนี้ออกมาด้วยแล้วเราต้องเปิดไอ้เนี้ยพร้อมกับหนังข้างนอกออก ดูดน้ำออกหน่อย
ไม่เอาอันนี้
เอาน้ำออกก่อน
ไอ้นี่ต้องเอาออกด้วยนะไอ้นี่ต้องเอาออกไปด้วยนะครับ
ไอ้นี่คือไอ้นี่
ไอ้เนี่ยหนังข้างในเนี่ยเอาออกเลยนะ
ต้องดึง